เวลากินข้าวห้ามเคาะ เพราะถ้าเคาะเหมือนเรียกผี ลองจินตนาการดูว่าคุณเป็นแม่คน แล้วลูกคุณประมาณ2 ขวบ แล้วไม่หยุด คนโบราณอ่ะมันไม่รู้จะขู่อะไร ขู่ว่าตำรวจจะมาจับ มันไม่มาอยู่แล้ว แต่ถ้าพูดว่าเคาะแล้วเหมือนเรียกผีนะลูก ขู่เรื่องผี คนไทยมักจะกลัวผี ทำไมปู่ย่าตายายเราถึงเขาเชื่อเรื่องผีนะหนึ่งอาจจะไม่มีความรู้ เจออะไรมาที่มันเป็นวิทยาศาสตร์อธิบายได้ แต่เขาจะแบบด้วยความที่ความรู้มันน้อย ก็เลยรู้สึกว่าผีแน่เลย ถ้าเราเดินไปเจออีลมหมุนน่ะ เป็นงวงช้างขึ้นมาจากน้ำทะเลอ่ะ คนโบราณแบบนั่นไง เราทำอะไรกันไว้ เราไม่ได้บูชาเทพเจ้าหรืออะไรเงี้ย แบบณวันนี้เรามีความรู้ เขามาเห็นอย่างเงี้ย อ๋อ มันเป็นลมร้อนลมเย็นชนกันจังหวะนี้หมุน ลมมันหมุนวิ่งมาชนกันตรงนี้ ความรู้น้อย ดังนั้นอะไรเอะอะอะไรก็ผีแหละ สองคือขู่อยากจะอ้างให้เด็กกลัวหรือว่าให้เด็กทำตามประเพณีดีงาม ถ้าคุณไปมีอะไรกันก่อนเนี่ย มันเรียกว่าผิดผี เพราะอะไรเขาแค่ไม่อยากให้มึงไปท้องก่อนแต่ง หรือว่าไปเอากันก่อนที่จะแต่งงาน เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันผิดผีนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพยายามแบบเอาเรื่องผีเข้ามาขู่ หรือแม้แต่แบบเด็กเคาะจานอย่างเงี้ยโทษแล้วก็อ้างให้เด็กหยุดเพื่อให้เด็กกลัว ดังนั้นเด็ก generation นู้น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 อ่ะพอมาเป็นตายายเราอ่ะแปลว่าทำไมเขาถึงแบบเฮ้ยอะไรอะไรก็ผีปู่ย่าตาทวดเขาก็ มาแบบนี้ เราได้ความเชื่อมันมาจากสิ่งรอบตัวเยอะแยะ Google แต่ของเขามันมาจากอะไร มาจากปากต่อปากที่พ่อแม่ตาทวดของเขานั่นแหละ ตายายของเราเป็นแบบนี้ แปลว่าตาทวดของเขาอ่ะก็เป็นแบบนี้ส่ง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 กันมานะคะ การที่เราไปขู่ลูกเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ความเชื่อของเขาเนี่ยมันไปเป็นแบบคุณความเชื่อตรงนั้นมันอาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% ด้วยซ้ำบางทีแบบเคาะเรียกผี เรารู้ได้ไงว่าเราเคาะแล้วผีจะมา หรือผีจะไม่มา บางทีเราเคาะหรือไม่เคาะผีก็มาได้ปะถ้าเราวิเคราะห์เห็นจริงตามจริงว่าเคาะหรือไม่เคาะมันเกี่ยวกับเรียกผีหรือไม่เรียกผีมันก็ไม่ได้เสมอไปหรือเปล่าเก็ตปะใครที่ฟังแล้วได้ประโยชน์นะคะ ก็เก็บไปเนาะช่วยกดแชร์ไปให้เพื่อนไว้หน่อย ใครที่เพิ่งมาฟังนิกกี้ครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันพูดดีก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ <laughs> กดหัวใจมาให้หน่อยเป็นกำลังใจให้นิดนึงจะได้รู้ว่ายังอยู่นะ
และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์ส่งต่อสิ่งดีๆไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ